อ่ะ อ่ะนะคะนักเรียนวันนี้เราเปิดเทอมกัน เราจะมีการเลือกหัวหน้าห้องนะคะ เป็นการเพื่อให้หัวหน้าห้องเป็นตัวแทนของนักเรียนทุกคน แล้วก็ตัวแทนของครูด้วยในการติดต่อประสานงานกัน ตอนนี้เพื่อนๆในห้องก็หลายคน มีใครจะเสนอชื่อเพื่อนออกมาให้เป็นหัวหน้าห้องไหมคะ
สกุณาค่ะ
สกุณาคนไหนสกุณาอ่าสกุณานะคะ คนไหนอ่ะ
ธีรพัฒน์ค่ะ
พีรพัฒน์คนไหนพีรพัฒน์อ่ะ
โหวตเสียงโหวตโหวตเสียงลงคะแนนลงมติกันนะคะ ใครจะเป็นคนเลือกสกุณายกมือขึ้น เลือกพีรพัฒน์คะ อ่ะยกสูงสูงอ่า อ่ะทีนี้ เราก็ได้แล้วนะหัวหน้าห้องแล้วนะคะ พวกเราได้หัวหน้าห้องไปแล้ว เรามีการเลือกตั้งหัวหน้าห้องภายในห้องเรียนของเรา สัปดาห์นี้คุณครูจะมีการจัดเลือกตั้งประธานสภานักเรียน นักเรียนเห็นด้วยไหมคะ คิดว่าไงคะ โอเค เดี๋ยวสัปดาห์นี้นะคะ จะมีการเลือกตั้งประธานสภานักเรียนนะคะ เราก็จะมีการประชาสัมพันธ์และไปกับน้องๆนะคะ มีการจัดพักเลือกตั้งเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปลุยต่อกันในสภานักเรียนกันไหมดีค่ะ โอเคปรบมือค่ะ